เอาละครับสวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Basgamer วันนี้เราจะมารักยายกันนะครับเพราะคุณยายเนี่ยเป็นคนเลี้ยงผมผมก็ต้องตอบแทนคุณยายให้สาสมแก่ใจ <laughs> โอ้โหเอามีดปักหน้าเลยเว้ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นเด็กที่รักคุณยายและรักมากๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเด็กอย่างผมต้องหาอะไรที่จะตอบแทนคุณยายครับโดยการมาห้องใต้หลังคาแล้วออกยังไงก่อนในนี้มันต้องมีกุญแจในการเปิดของใช่ไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปถามคุณยายดีกว่าว่ายายรู้หรือเปล่าว่าของในหีบนี้คืออะไรแต่ถ้ายายไม่บอกเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้กำลังกันเล็กน้อยได้ละหนึ่งกุญแจในหีบนี้มีอะไรเอ่ย ค้อน <laughs> นึกสภาพบอกยายจ๋าผมมาแล้วจ้ายายจ๋าวิกุญแจเต็มไปหมดเลยเก็บก่อนเก็บก่อนก่อนที่ยายจะมา <laughs> ผมมีอะไรจะอ้าวยายถือตะเกียงมาทำไมครับยายถือตะเกียงมาทำไมยายฮะสลัดผักไอ้กล้วยทอดยายผมง่วงไม่ง่วงนอนอ่ะยายพูดอะไร โอ้ยยายโอ้โหพ่นยาฆ่าแมลงใส่ผมเลยยายสลัดผักไอ้กล้วยทอดทำเป็นเท่เหรอยายได้เลยยายไม่มีปัญหายายเคยกินแต่พวกผักพวกผลไม้ใช่ไหมวันนี้ยายจะได้แดกค้อนทำอะไรอยู่ยายทำ <laughs> ขมำขมำหลงแล้วเนี่ยตาไม่ได้อยู่แถวนั้น ยายตาไม่ได้อยู่แถวนั้นจะขึ้นไปทำไมนี่มาอยู่กับผมก่อนยายเดินไปไหนเนี่ยหลงหลงลืมลืมแล้วเนี่ย หลงหลงลืมลืมแล้วยาวเราเนี่ย โอ้ยยายเอ้ยเดินไม่รู้ตาม้าตาเรือเลยเดี๋ยวสะดุดพวกขวดพวกอะไรเต็มไปหมดเอาอีกแล้วนะจะออกไปหาผู้ชายแล้วบอกตาแน่นั่นแน่นั่นแน่จะมาทำอะไรผมตายายนอกใจจะไปหาผู้ชายยายจะไปเที่ยวเทคเฮ้ยเที่ยวยายใหม่แล้วยายจ๋าเอาเชิงเทียนไปแล้วกันรู้ <laughs> ผมเนี่ยสงสารตัวเองมากเลยที่มียายเป็นอย่างนี้เฮ้ยผมไม่ชอบความรุนแรงเลยนะได้กุญแจมา3ดอกดูนี่มันมีอะไรวะเช็ดเคโบโลทอปผมถามดีๆว่ายายหนาวหรือเปล่าผมมีอะไรอุ่นๆให้ยายกินเอาไปเลยหมดแล้วอ้าวโดนตัวเองเฉยเลยผมรักยายนะครับผมรักยายครับยายมาดู <laughs> มึงเตะทะลุประตูเลยไรยายยายเอาสักขวดพยายามเดินยายผมอยู่นี่ สายตาไม่ดีแล้วพยายามเจ็บหัวเจ็บหัวเหรอถ้ายายสลบเราไปหาน้องมดได้น้องมดเป็นเด็กอนุบาลที่เราแอบชอบอยู่แล้วยายกำลังกีดกันเรากุญแจของดีแน่นอนอะไรวะเนี่ยระเบิด <laughs> ยายผมมีอะไรจะให้ยายชอบกินผลไม้ไหมผมมีผลไม้ให้ยายกินด้วยแหละควันขโมงยายจ๋าผมมีน้อยหน่ามาให้ยาย โยน <laughs> ผมอยู่นี่ยายหลานของยายอยู่นี่ครับ ยายไปไหนแล้วหลงหลงลืมลืม แล้วเดินทำไมต้อง <laughs> ยาย อุ๊ยยายหาอุ้ยยายอย่าพ่นหยุดพ่นก่อนเจ็บมันต้องมีของดีโอ้ยโอ้โหยายเอาที่ช็อตไฟฟ้าช็อตกูเลยล่ะเนี่ยคุณยายพยายามที่ทำร้ายผมโอ้ยช็อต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 ยายพยายามที่ทำร้ายผมและพยายามเดินไปหาผู้ชายว่ายายคิดอย่างนี้อยู่แล้วผมพยายามที่จะช่วยคุณตา โดยการขว้างของใส่ยายยายคิดว่าสิ่งที่ยายทำมันถูกต้องแล้วยาย นี่ <laughs> ยายกำลังหลงหลงลืมโอ้ยโดนเตะอีกแล้วโอ้โหยายมึงเตะกูอีกฟากหนึ่งเลยยายสลัดผักไอ้กล้วยทอดโอ้ดิดดิดดิดไม่ยายอย่าทำอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีการที่ยายจะมาเปิดอะไรของผมเนี่ยยายมึงเจอค้อนแน่ยังอีกยายหลงหลงลืมลืมลวก <laughs> ไหนๆอากาศมันก็หนาวตอนนี้นะเอาโมโลทอฟไปกินไหม นี่ไงเผาด้วยฌาปนกิจเลยพอดียายยังอีก ยังฝืนขึ้นมาอีก โอ้ <laughs> ผู้ชายคนอื่นมาดีกว่าคุณตาตรงไหนครับ บอกผมสิยาย พวกเหลาจวบนี่เรียบร้อยเฮ้